สวัสดีครับผู้อ่านทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Roadtest วันนี้ผมมีรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่น่าจับตามองมาแนะนำ นั่นคือ BYD Dolphin สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นรุ่นล้ำยุคของ BYD ที่ออกแบบมาเพื่อชิงตลาด อี วี กลุ่ม Compact ในบทความนี้ผมจะพาไปชมตั้งแต่ภาพรวม ภายนอกภายในเทคโนโลยีและราคาที่เปิดตัวในประเทศไทยมาเริ่มกันเลยครับ เมื่อเราพูดถึง BYD Dolphin สองพันยี่สิบหก สิ่งแรกที่สะดุดตาคือดีไซน์ภายนอกที่ได้รับการปรับโฉมใหม่ เป็นหน้าตาที่ดูมีความล้ำสมัยปราดเปรียวและให้ความรู้สึกว่าเป็นรถไฟฟ้ารุ่นอนาคต รุ่นปี สองพันยี่สิบหก มีการอัปเกรดเส้นสายตัวรถให้คมชัดขึ้น ไฟหน้าไฟท้ายดีไซน์ใหม่และบ่งบอกเอกลักษณ์ การออกแบบตัวถังภายนอกยังเน้นในแนว Ocean Aesthetic คือแรงบันดาลใจจากรูปทรงที่ลื่นไหลแบบคลื่นท้องทะเล ทำให้เมื่อมองจากด้านหน้าด้านข้างหรือด้านหลังจะเห็นเส้นสายที่คมชัดและรับกันอย่างกลมกลืนกับส่วนโค้งมนของตัวรถ ด้านหน้าโป่งไฟเลดใหม่ลากยาวไปถึงซุ้มล้อพร้อมกรอบที่บางเฉียบและโลโก้ BYD ที่อาจจะมีแสงไฟซ่อนช่วยเพิ่มภาพลักษณ์ความล้ำ ในเวอร์ชันรีวิวบางรายระบุว่าหน้าไม่มีตะแกรงเหมือนรถยนต์เครื่องยนต์สันดาปทำให้ดูสะอาดตาและทันสมัยด้านข้างเส้นสายของตัวรถจะยาวและต่อเนื่อง ไหลลื่นจากส่วนหน้าไปถึงท้ายพร้อมซุ้มล้อที่ดูมีมิติช่วยให้รถดูไม่แบนหรือขาดมิติเมื่อมองด้านข้าง ด้านหลังไฟท้ายดีไซน์ใหม่ที่ลากเชื่อมแนวไฟแบบแถบ พร้อมกับรายละเอียดเส้นสายบนฝาท้ายและกันชนหลังที่ออกแบบมาให้เข้ากับแนวคิดโดยรวมของตัวรถได้อย่างลงตัว เมื่อเปิดประตูเข้ามาถึงภายในภายในของ BYD Dolphin สองพันยี่สิบหก ได้รับการอัปเกรดในด้านวัสดุการออกแบบและฟีเจอร์ไฮเทคภายในดูเรียบหรูใช้โทนสีและวัสดุที่ให้สัมผัสพรีเมียม เบาะนั่งใช้วัสดุหนังเทียมหรือวัสดุแบบเดียวกันซึ่งเน้นความสบายและความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมตามแนวทาง อี วี สมัยใหม่พื้นที่โดยสารด้านหลังออกแบบให้มีพื้นราบ Flat Floor เพื่อให้คนนั่งกลางมีพื้นที่วางเท้าที่ดีขึ้น ซึ่งถือเป็นจุดเด่นในรถ Compact อี วี ที่มักมีข้อจำกัดในพื้นที่คอนโซลกลางและแผงหน้าปัดถูกออกแบบให้ดูเรียบง่าย แต่มาพร้อมหน้าจอขนาดใหญ่หน้าปัดดิจิทัลและระบบ Infotainment ที่รวมเทคโนโลยีการเชื่อมต่อ มีระบบ สี่จี โอ ที เอ และอื่น ๆ อย่างครบครันหน้าจอกลางและหน้าปัดแยกเป็นจอดิจิทัลทำให้การแสดงข้อมูลต่างๆ อยู่ในสายตาโดยไม่รบกวนสายตาผู้ขับขี่มากเกินไป อีกจุดที่น่าสนใจคือระบบเสียงระบบปรับอากาศและระบบภายในที่ถูกออกแบบให้ควบคุมได้อย่างสะดวก ทั้งการจัดวางปุ่มสัมผัสหรือสวิตช์ในตำแหน่งที่เข้าถึงได้ง่าย และให้ความรู้สึกพรีเมียมมากกว่ารถ อี วี ในระดับเดียวกันนอกจากนี้ยังอาจมีหลังคาพาโนรามิก Panoramic Roof ให้แสงธรรมชาติเข้ามาในห้องโดยสาร ช่วยเพิ่มความรู้สึกโปร่งสบายภายใน ด้านสมรรถนะ BYD Dolphin สองพันยี่สิบหก มีตัวเลือกแรงม้าที่หลากหลายตามข่าวและรีวิวระบุว่าเวอร์ชั่นใหม่จะมี สาม ตัวเลือก ได้แก่ เก้าสิบสี่ แรงม้า เจ็ดสิบ กิโลวัตต์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แรงม้า หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลวัตต์ และ สองร้อยหนึ่ง แรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ ซึ่งเป็นการเพิ่มตัวเลือกแรงม้าระดับกลางเข้ามาในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก แบตเตอรี่ที่ใช้เป็นแบตเตอรี่แบบ Blade แอล เอฟ พี ลิเธียมไอรอนฟอสเฟต ซึ่งมีการใช้งานมาในเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้และยังคงถูกใช้งานในรุ่นใหม่นี้ สำหรับรุ่นแบตเตอรี่ความจุที่เป็นที่ใช้งานในรุ่นก่อนหน้าอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสี่จุดเก้าสาม กิโลวัตต์ชั่วโมง และ หกสิบจุดสี่แปด กิโลวัตต์ชั่วโมง เพื่อให้ได้ระยะทางขับขี่ range ที่ดีในสภาพการใช้งานจริงซึ่งในข่าวรุ่น สองพันยี่สิบหก อาจมีการรองรับการชาร์จที่เร็วขึ้น ตัวอย่างเช่นรุ่นแบตเตอรี่ สี่สิบสี่ถึงห้าสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง อาจชาร์จได้ที่กำลังสูงสุด แปดสิบ กิโลวัตต์ ขณะที่รุ่นแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ขึ้นอาจรองรับถึง หนึ่งร้อยสิบ กิโลวัตต์ ระยะทางการขับขี่ที่ BYD ประกาศสำหรับรุ่น Dolphin รุ่นก่อนหน้าอยู่ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ซี แอล ที ซี ขึ้นอยู่กับรุ่นแบตเตอรี่และเงื่อนไขการใช้งาน ด้านราคาในประเทศไทยข้อมูลที่เปิดเผยคือ BYD ประกาศราคาเริ่มต้นของรุ่น Dolphin ที่ประมาณ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับรุ่น Standard Range และอีกรุ่นราคาสูงขึ้นในเวอร์ชัน Extended Range ที่ราคาสูงกว่าต่อมาในบางรายงานระบุว่าเมื่อประกอบในประเทศไทย ซี เค ดี ราคาอาจปรับลดลงโดยมีข่าวว่าเริ่มที่ประมาณ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทสำหรับรุ่น Standard Range และ เจ็ดแสนเก้าพันเก้าร้อย บาทสำหรับรุ่น Extended Range โดยรุ่นที่เปิดตัวในไทยก่อนหน้านี้เคยตั้งราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หากแปลงเป็นสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ ราคาของ BYD Dolphin สองพันยี่สิบหก ในตลาดอื่น ๆ อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์สำหรับรุ่นพื้นฐาน และอาจสูงถึงเครื่องหมายตัวหนอน สามหมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์สำหรับรุ่นท็อปในบางประเทศแต่ราคานี้อาจไม่รวมภาษีนำเข้า หรือค่าใช้จ่ายท้องถิ่น ซึ่งประเทศไทยอาจมีผลต่อราคาจริงที่ผู้ซื้อจ่ายโดยรวมแล้ว BYD Dolphin สองพันยี่สิบหก เป็นรถ อี วี ขนาดคอมแพคที่พยายามรวมดีไซน์ล้ำยุค เทคโนโลยีทันสมัยสมรรถนะที่เพียงพอ และราคาที่แข่งขันได้ในตลาดไทย จุดเด่นคือการออกแบบภายนอก และภายในที่ดูหรู มีระบบเชื่อมต่อและฟีเจอร์ครบครัน อีกทั้งตัวเลือกแรงม้า และแบตเตอรี่ที่ยืดหยุ่น เหมาะกับผู้ที่มองหารถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้งานในชีวิตประจำวันได้ดี และในเวลาเดียวกันอยากได้ลุคที่โดดเด่นในสายตาคนอื่น ผมคิดว่านี่จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าติดตามในตลาดประเทศไทยไม่น้อยเลยครับ